เป็นไปได้กับความเร็ว 200 เมกฟรี Wi-Fi Router โทร 1686 เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา บริษัท Canon Marketing Thailand จำกัด ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวกล้องดิจิทัล Canon ในตระกูล EOS พร้อมกันถึง 2 รุ่น ภายใต้คอนเซปต์ Canon Never Stop Innovation งานนี้ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์วัตรุ นิชิโอกะ ประธานบริษัทและประธานกรรมการบริหารบริษัท Canon Marketing Thailand จำกัด เป็นผู้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ และยังแนะนำนวัตกรรมใหม่ๆให้กับพวกเราด้วย
I think it's enthusiasm to perfect the picture quality. Canon is always trying to pursue the highest picture quality in every segment of the market. Toward that goal, we developed Canon optics, optical technology, and LSI, Digic 5, and also CMOS sensors. I think it's always in-depth analysis of the market and feedback from the customers. We have the network to absorb the valid information from the customers for the future product development. And so every time we are confident that we introduce the products that will give the customer satisfaction in every country. We have analyzed some different kinds of target users, and two cameras that we introduced this time will offer the different kind of satisfaction to various kinds of different kind of users. We are planning to invest on the marketing activities of camera products, because the camera market is growing so fast, and we would like to maintain the #1 position in the digital SLR category, and also try to achieve #1 position in mirrorless camera, and also try to get the #1 position in digital compact camera as well.
เป็นไงบ้างครับ เรียกว่าเหมาะจริงๆกับคนรุ่นใหม่ที่ชอบการถ่ายภาพอย่างแท้จริงเลยทีเดียว สนใจสามารถลองเข้าไปหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.canon.co.th หรือที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย Canon ทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ครับ วันนี้เรื่องของการเปิดเวทีการแข่งขันหน้าตะมวยไทยอิซูซุในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในระดับชั้นมัธยมศึกษาทั่วไป ในโครงการรักชาติ รักมวยไทย ตอนนี้ก็ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมาร พร้อมทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท
ท่านประธานมีความรู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับความสำเร็จของนาตะมวยไทยอีซูซุประจำปีนี้คะ
はい、今年で3年目。
ค่ะท่านประธานนะคะก็ว่าของตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะก็บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่อีซูซุได้จัดนาตะมวยไทยอีซูซุขึ้น จะเห็นได้ว่าปีนี้นะคะเด็กๆมีความสามารถสูงมากเลย เข้าที่ชมการแสดงทั้งหมดนะคะก็มีเทคนิคต่างๆนะคะนำเสนอได้อย่างดีในขณะเดียวกันนะคะก็มีความเป็นไทย มีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองด้วยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีต่อๆไปนั้นจะเห็นนักเรียนไทยนะคะมีพัฒนาการดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลไทยนั้นจะให้เกียรตินาตามวยไทยอีซูซุนะคะเป็นยุวทูตของประเทศไทยไปแสดงตามประเทศต่างๆ อีกเพื่อเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะ
ก็ฝึกซ้อมมาเป็นเวลา 2 ปีเต็มๆแล้วค่ะ ฝึกช่วงเวลาหลังเลิกเรียนแล้วก็เสาร์อาทิตย์ค่ะ มันเกี่ยวกับรามสูรกับเมขลาค่ะ ซึ่งรามสูรกับเมขลาเป็นความอ่อนช้อย ความแข็งแรงนะคะ เอามาบวกกับนาตะมวยไทยจึงเกิดการแสดงชุดนี้ขึ้นมาค่ะ
สำหรับความภาคภูมิใจในวันนี้ที่พวกเราได้เป็นแชมป์นะคะพวกเราก็ภูมิใจมาก เพราะว่าพวกเราซ้อมกันมาอย่างหนักปีแรกที่จัดนาตะมวยไทยนะคะพวกเราซ้อมกันมาตลอด 3 ปี จนเข้าปีนี้พวกเราได้แชมป์มาเป็นแชมป์2สมัย ก็เป็นความรู้สึกที่ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ รายการอิซูซุรักชาติรักมวยไทย ซึ่งเป็นรายการที่ดีมากๆนะคะ สนับสนุนให้เยาวชนได้ออกกำลังกายต้านภัยยาเสพติดนะคะ
เห็นอย่างนี้แล้วน่าภาคภูมิใจมากครับ กับการได้รับความสนใจจากน้องๆเยาวชน แต่ว่าไม่ใช่แค่น้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันเท่านั้นนะครับ กองเชียร์นั้นก็ไม่น้อยหน้าเลยทีเดียว ทั้งผู้ปกครอง ครูอาจารย์ และก็เพื่อนๆ ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังของทุกคน ในการช่วยผลักดันให้น้องๆเยาวชนเหล่านี้นั้น หันมาสนใจกีฬามวยไทย และเพื่อช่วยกันอนุรักษ์มรดกของไทยเราไว้อีกด้วย ไม่ให้หายไปจากประเทศไทยของเราครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริ ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า 25 ปี โดยบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด จึงร่วมกับบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชน จัดทำภาพยนตร์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อเนื่องตลอดมาเป็นปีที่ 5 โดยในปีนี้นะครับ จัดขึ้นใหม่ 2 เรื่องได้แก่
คุณเคยสังเกตเห็นคำคำนี้ไหม
คำที่มองเห็นและเสียงแห่งความพอดี ซึ่งก็ได้เพื่อนรักผมเองครับ คุณก้องสหรัฐสังกปรีชามาร่วมเป็นตัวแทนถ่ายทอดเรื่องราวความพอเพียงผ่านเส้นสายกีตาร์เนื้อหานั้นสะท้อนแนวคิดความพอเพียงที่แท้จริงของมนุษย์ ความสมดุล พอประมาณ และถ้าเกิดทุกคนเข้าใจและยึดถือเป็นข้อปฏิบัติ
ของความพอดีให้ได้เราก็จะเห็นความสุข
ทุกคน ก็จะเข้าใจถึงความสุขที่ยั่งยืนของชีวิตอย่างแท้จริงครับ
ผมเชื่อนะคำนี้ใช้ได้จริงๆ ไม่ว่าจะกับเรื่องอะไร
Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ กับการอัปเดตข่าวสารทางด้านเทคโนโลยี แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าที่ Cyber City วันนี้ลาไปก่อนครับ